สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูต้มยำไก่เหนียวเมนูแซ่บๆค่ะ โดยสูตรนี้ที่มาม่าใช้นะคะ นอกจากจะรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรสแล้วนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นคาวของไก่บ้าน หรือว่ากลิ่นคาวของไก่เลยนะคะ ส่วนผสมเครื่องสมุนไพรครบเต็มสูตรเลยค่ะ ทำออกมาสีสันน่ากินแบบนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำในการต้มกันเลยนะคะ สูตรนี้มาม่าจะใช้น้ำอยู่ที่ สอง ลิตรค่ะ เราใช้เวลาต้มเป็นเวลานานนะคะ เพื่อให้ไก่เนี่ยมีความนุ่ม มาม่าก็จะใส่น้ำไปในคราวเดียว จากนั้นเราก็จะมาปรุงเพิ่มด้วยเกลือป่นสักประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมทุบค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ในส่วนของหอมแดง มาม่าจะใส่ในภายหลังหลังจากที่เราต้มไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไก่เหนียวลงไปต้มนะคะ ไก่เหนียวที่มาม่าใช้วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กรัมค่ะ หลังจากใส่ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เปิดแก๊สไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ในระหว่างการต้มนี่มาม่าไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะ หลังจากที่ต้มครบ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง น้ำเขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะกำลังดี จากนั้นเราก็จะเติมหอมแดงตามลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงกันนะคะ มาม่าจะใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อย จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็เติมพริกแดงโขลกตามลงไปค่ะ อันนี้ปรับรสเพิ่มเอาตามความชอบได้เลยนะคะ มาม่าก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบ เม็ดค่ะ จากนั้นเติมน้ำมะนาว สาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกอีก สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับมาม่ารสชาติประมาณนี้เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ รสจัดจ้านมากๆ จากนั้นก็เติมพริกแห้งคั่วตามลงไปค่ะ อันนี้มาม่าโขลกเอาแบบหยาบๆนะคะ ยังยังไม่พอนะคะ มาม่าจะเติมพริกแห้งคั่วบีบตามลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็เติมผักชีฝรั่งค่ะ จากนั้นความชอบโดยส่วนตัวของมาม่าเลยนะคะ มาม่าจะชอบเติมใบกะเพราหรือว่าใบโหระพาตามลงไปในต้มยำค่ะ ก็จะได้กลิ่นหอมนะคะ วันนี้มาม่าไม่มีใบกะเพราค่ะ ก็จะใช้เป็นใบโหระพาก็จะได้กลิ่นหอมๆอีกแบบนึงนะคะ ถ้าใช้เป็นใบกะเพราก็จะได้กลิ่นหอมอีกแบบนึงค่ะ ก็จะได้ความเผ็ดร้อนมากกว่านี้นะคะ แค่นี้ต้มยำไก่เหนียวรสชาติเข้มข้นจัดจ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เมนูนี้จะใช้เป็นกับแกล้มก็เด็ดกับข้าวก็ดีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ